สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บ้านรัก 3 รักอยู่รั้วเดียวกันสงบสุข นางสาววรพัฒน์สร้อยงามหรือคุณปลาเมียคนโตและนางสาวกชกรทัพชมหรือคุณหวานเมียคนเล็กทั้งคู่เป็นภรรยาของนายตามเจ้าของร้านราชาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกในจังหวัดราชบุรีเปิดใจกับผู้สื่อข่าวถึงเคล็ดลับที่อยู่กินด้วยกัน3คนแบบนี้มาเกือบ10ปีโดยไม่มีปัญหาอะไรและไม่มีใครเป็นเมียหลวงเมียน้อยมีแต่ตำแหน่งเมียคนโตและเมียคนเล็กคุณปลาเมียคนโตมีลูกกับคุณตั้ม2คนบอกว่าวันแรกที่คุณตั้มขอมีเมียเพิ่มอีกคนก็ลังเลว่าจะเอาอย่างไรดีแต่คุณตั้มบอกว่าให้มาช่วยกันทำมาหากินก็เลยลองดูอยู่ๆไปก็ปรับตัวเข้ากันได้และแบ่งงานแบ่งหน้าที่กันทำส่วนคุณหวานเมียคนเล็กมีลูกกับคุณตั้ม2คนบอกว่าตอนแรกก็รู้สึกกลัวแต่พออยู่ไปก็มีความสุขคุณปลาใจดีและทั้งยังบอกเคล็ดลับว่าอยู่ด้วยกันได้3คนเพราะคุณตั้มให้ความรักเท่าๆกันทั้งคู่ยังบอกว่าอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันขายของทำมาหากินรายได้ทั้งหมดจะเข้าระบบกงสีคุณตั้มจะให้เงินเดือนละ 10,000 บาทต่อคนไม่นับค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆคุณตั้มดูแลหมดเวลานอนจะสลับวันกันส่วนเรื่องเมียหลวงบุกงานแต่งที่กำลังเป็นประเด็นในโลกโซเชียลทั้งคู่บอกว่าเรื่องแบบนี้แล้วแต่คนมีน้อยที่จะรับได้และยอมอยู่ด้วยกันสำหรับตัวคุณตั้มเองนอกจากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวยังทำธุรกิจซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยเสียดายที่ยังไม่ทันได้สัมภาษณ์คุณตั้มเพราะมีธุระรีบออกไปดูที่ดิน100 กว่าไร่ในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ